ตอนนั้นมีข่าว ว่าหมูหายไปจากวงการ
ครับ
แล้วก็เหมือนมีมรสุมชีวิตอะไรก็ไม่รู้
ครับ
แล้วเป็นข่าวที่แบบว่าทุกคนแบบว่าควานหาหมู ดิลกหายไปไหนอะไรประมาณนี้ ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้น
มีข่าวที่ไม่ได้เป็นข่าว เกิดขึ้นในชีวิตช่วงหนึ่งก็คือว่าหลังจากที่เป็น เข้ามาสู่วงการบันเทิงแล้วก็
พระเอก
ใช้คำว่าเป็นพระเอกเป็นประสบความสำเร็จอยู่ได้สัก 5-6 ปีนะครับก็สร้างเนื้อสร้างตัว มีครอบครัวแต่งงาน แล้วก็หลังจากนั้นก็มี รอยแผลเกิดขึ้นในชีวิตครอบครัว รอยร้าวนะครับเราเรียกว่ารอยร้าวเกิดขึ้นก็เกิดการหย่าร้าง นะครับเกิดการหย่าร้างซึ่ง
อ๋อ
จะว่าไปก็เป็นความไม่ลงตัวกันนะครับของชีวิตที่มันเกิดขึ้นของผมพอมันเกิดการหย่าร้างแล้วเนี่ย แผลมันใหญ่ คุณวิทยวัฒน์
อืม
แผลมันใหญ่มากเพราะว่ามันทำให้เรายืนอยู่ในวงการบันเทิงหรือว่ายืนอยู่ในชีวิตของเราเนี่ยยากมากๆเลย
อืม
เพราะว่าหนึ่งมันเป็นการสูญเสียในเรื่องของ งานพอดีเลยช่วงชีวิตของการเป็นพระเอกก็กำลังจะจบลงพอดี
อืม
นะครับเพราะว่าช่วงนั้นก็เป็นช่วงอายุสัก 35-36 เป็นพระเอกเนี่ยกำลังจะพื้นที่ของพระเอกกำลังจะหมดไปพอดีเลย
อ๋อวัยรุ่นมันกำลังจะขึ้นมา
ครับกำลังจะหมดพอดีเลย สูญเสียเรื่องงานไปเรื่องหนึ่งละนะครับสูญเสีย ครอบครัว นะครับสูญเสียทรัพย์สิน
ทรัพย์สินด้วย
ด้วยก็ ทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าเงื่อนไขของการก่อนของการแต่งงานมันก็ไปเราก็ไปมีเงื่อนไข ที
อ๋อ
่ เป็นธรรมชาติมากๆเลยครับก็คือว่าเรา ยกให้กับ อดีตของเราเนี่ยเป็นสินเดิมซะก่อน นะครับ
อ๋อไม่
ก็เลยไม่มีสินสมรสติดตัว
อ๋อหมายความว่าอะไรที่เราซื้อเอาไว้ก็เป็นชื่อของเขา
ครับของอดีตไปหมด
ของอดีตไปหมด
ครับ
พอหย่าร้างกันเราก็ไม่ได้มามันก็
เขาทางนายอำเภอก็ถามนะฮะเขาถามว่ามีหมายเหตุเรื่องทรัพย์สินไหม
อา
ควรจะมีไหมอย่าง่ายไปกับทุกเรื่อง
โอเค
ควรจะตั้งข้อสังเกตเอาไว้กับตัวเองบ้างนะครับคือ
ตั้งข้อสมมติฐานเอาไว้หน่อยหนึ่ง
ครับถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่มีทางที่จะต่อสู้ใดๆในแง่ของทางกฎหมายแต่ก็สามารถที่จะสร้างเงื่อนไขเอาไว้ได้ก่อนที่เราตกลงในสัญญาใดๆอันนี้พูดไว้ในมุมสำหรับมนุษย์ทุกคน
หมายเหตุที่ว่านี้ อะไรทำยังไง
เราน่าจะกล้าหาญพอที่จะตอบคำถามกับพนักงานทางกฎหมาย
ทนาย
ทนายหรือใครก็ได้แต่ว่าเนื่องจากว่าผมเป็นคนที่เป็นนักแสดงเป็นดาราแล้วก็คิดว่ามันเปราะบางเรื่องชื่อเสียงไม่อยากให้แบบ
นายอำเภอ ถูก เป็นข่าว
ไม่เอาว่ะไม่เอาดีกว่าไม่อยากมีข่าว ไม่อยากเป็นข่าวไม่อยากแล้วก็ไม่อยากเป็นเรื่องเป็นราว
อาๆๆๆ
กับอดีตของเราเราคิดว่าโอเคถ้ามันไม่เป็นไร คำว่าไม่เป็นไรบางทีมันก็ใช้ได้แต่บางทีมันก็ต้องใช้
อืม
เพราะว่าบางทีเราก็ไม่ได้รังแกใครนะครับเพราะว่าถ้าเรามีเงื่อนไขไว้บ้างสำหรับมนุษย์เนี่ย
อืม
ผมว่ามันจะได้เป็นวงล้อมในการที่จะโอบอุ้มตัวเองเอาไว้ในยามที่เรายืนไม่ได้หรือว่าในยาม
เป็นเกราะกำบังให้เราบ้าง
เป็นเกราะกำบังให้เราเพราะฉะนั้นเงื่อนไขใดๆเกี่ยวกับทรัพย์สมบัติก็เลยไม่เอาดีกว่า ก็เลยบอกไม่มีคำว่าไม่มีของเรามันก็เลยมาผูกมัดตัวเองทั้งหมดเลย
เราก็เลยไม่ได้
เราก็เลยไม่ได้
ไม่มีการแบ่งสินสมรส
ครับก็
คนละครึ่ง
อันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของอีกฝ่ายหนึ่งละว่าจะให้มาเท่าไหร่หรืออย่างไร
อืม
นึกออกไหมฮะซึ่งไม่มีใครผิดหรอกครับผมเองเนี่ยแหละที่ผิดที่ ดำเนินชีวิตไปในมุมนั้นนะครับก็เลยยอมรับในสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นพอมันเป็นข่าวเราตีตราตัวเราเองแต่ว่าข่าวปิดไม่มิดหรอกครับ
อืม
ข่าวปิดไม่มิดก็คือว่าคนนึงก็เริ่มกอสซิบมีอะไรขึ้นมาก็ออกไปบอกว่าน่าจะมีเรื่องหย่าร้างมั้งหรืออย่างง้นอย่างนี้มั้งแต่ว่า
อืม ตอนนั้นหมูไม่ได้เปิดเผยด้วยใช่ไหมฮะหมายความว่าพระเอกในยุคอดีตกาลเนี่ยนะฮะเขาก็ไม่เปิดเผยเรื่องคนรักเรื่องครอบครัวเรื่องสามีเรื่องภรรยา
ครับผม ผมเนี่ยแต่งงานผมเปิดเผยแต่การหย่าร้างของผมเนี่ยมันเป็นแผลใจของผม
มากกว่า
ถ้าผมเปิดเผยไปเนี่ยผมคิดว่าผมไม่พร้อม ผมคิดว่าถ้าผมไปพูดวันนั้นผมก็คงจะ ควบคุมตัวเองยากมาก
วันนั้นคือวันที่สี่ทุ่มสแควร์ตอนนั้น
ใช่ครับ
เชิญไปนะฮะว่าคุณหมูมาออกรายการเราได้ไหมซึ่งเราเข้าใจในความรู้สึกอันนี้ในที่สุด
ใช่ครับ
หมูก็ปฏิเสธที่จะมาสี่ทุ่มสแควร์ตอนนั้น
ครับผม ครับเพราะว่า ในมุมใดมุมหนึ่งก็ต้องพูดถึงตัวเองแล้วถ้าตัวเองถูกก็ต้องมีอีกฝ่ายหนึ่งผิด
ยังผิด
นะครับแล้วเราก็ไม่มีบุคคลนั้นมาอยู่ในสถานที่แห่งนั้นด้วยผมว่ามันก็ไม่ยุติธรรม
โอ้โอเค
ต่อไม่ว่าเราจะได้รับผลอย่างไรเราก็คิดว่าเราก็ต้องมีหน้าที่รับผลในสิ่งที่เราทำนะครับใน
อืม
วันหนึ่งเขาเคยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเรา วันนี้ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นเราก็ต้องยอมรับสิ่งนั้นผมก็เลยคิดว่ามนุษย์เนี่ยมันก็ได้แง่คิดมาอย่างหนึ่งละทุก คู่สมรสคู่เจ้าบ่าวเจ้าสาว
อืม
ก็มักจะคิดเสมอว่าคิดกันมาอย่างดีที่สุดแล้วว่านี่คือ the best สำหรับเรา นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดนี่คือคนที่ดีที่สุดเลยสำหรับชีวิตเรา แต่อะไรเกิดขึ้นสำหรับเขาเหล่านั้นหลังจากนั้นไป5 ปี สิ่งที่ดีที่สุดกลับไม่ใช่
อืม
สิ่งที่ดีที่สุดคนที่ดีที่สุดกลับไม่ใช่หลังจากนั้น5 ปี10 ปีผ่านไป นี่สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้น
อืม
กับมนุษย์ทุกคนกับคู่ทุกคู่มันยุติธรรมมากๆเลย
เป็นสั จธรรม
มันยุติธรรมมากๆครับเพราะว่าเราไม่รู้จริงๆครับ
มันยุติธรรมด้วยอ๋อแล้วฮะอ๋อฮะ โอเค
ว่า ว่าสิ่งที่ดีที่สุดนั้นมันจะ ดีสำหรับเราหรือไม่ตลอดไปหรือมันอาจจะไม่ดีที่สุดสำหรับเขา
จริงๆแล้วตอนนั้นเราก็เข้าใจความเป็นดาราโด่งดังของหมูแล้วก็มีมรสุมชีวิตเกิดขึ้นแล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากเก็บตัวอยู่นานไหมตอนนั้นนะกี่ปีที่หายไปแล้วก็บอกว่าไม่ออกมาเลยอะตอนนั้นอะ
เก็บตัวอยู่2 ปีเกือบ2 ปีนะปีกว่าๆที่เก็บ ตัวเนี่ยเพราะว่ามัน เหมือนกับการเฆี่ยนตีตัวเองฮะ
เยอะ
มันทรมานมาก มันเป็นการยอมรับยากมากสำหรับคนคนหนึ่งที่ ไม่ต้องบอกว่าเป็นดาราหรอก
อืม
แต่สำหรับมนุษย์คนหนึ่งที่เจอสถานการณ์ที่แบบว่าเหมือนกับว่าเรามีบ้านมีหลักประกันของชีวิตสร้างมาอยู่
อืม
แล้วอยู่ดี มันก็หายไป บ้านที่เราอาศัยอยู่วันนี้ไม่ใช่บ้านของเรา
วับหายไปกับตาเลย
มันหายเฮ้ย แต่เขายังให้เราอยู่ในบ้านหลังนั้นอยู่นะ
โอเค
เราก็ยังได้อยู่ในบ้านหลังนั้นอยู่เพราะว่าเรายังไม่มีที่จะไป รอเงื่อนไขว่าวันหนึ่งเขาอาจจะแบ่งให้เราเพราะว่าไอ้คำว่าหมายเหตุไง
อืม
หมายเหตุเราไม่ได้พูดเอาไว้ในวันที่เซ็นสัญญากันเอาไว้ในวันที่หย่าร้าง
อืม
นึกออกไหมฮะ
อืม
เราไม่มีหมายเหตุ
โอเค
มันขึ้นอยู่กับความพึงพอใจเราก็เลยรอความพึงพอใจว่าวันหนึ่งเขาอาจจะแบ่งมานะ
<chuckles>
ก็รอ
ก็รอ
แต่การรอแบบนี้ทรมานและทำร้ายตัวเองและเป็นการเฆี่ยนตีตัวเองด้วยเพราะว่า เราทำไมวะเนี่ยแล้วเราก็ไม่รู้
อืม
เราก็ไม่รู้ว่านี่คืออะไรมันจะเกิดขึ้นสำหรับชีวิตเรา ชีวิตเรามาอยู่ตรงมุมนี้ได้อย่างไรมันมาเกิดขึ้นกับเราได้อย่างไรแต่พอณถึงวันนี้แล้วเนี่ยจึงได้รู้ว่า จริงๆแล้วเนี่ยมนุษย์เนี่ยง่ายนิดเดียวเองฮะถ้าเขาไม่ให้เรารู้ เราก็รู้ตัวเองซะดีกว่า
อ้าวโอเค
เรารู้ซะเรายอมแพ้มันซะ
อืม อา
เราอย่าเอาชนะกับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้หรือคือคนอื่นหรือว่าปัจจัยภายนอก
อา
เราก็แค่รู้ตัวเองเท่านั้นเองว่าอะไรมันเกิดขึ้นสำหรับชีวิตเรา
อืม
มันแพ้ ก็บอกว่าแพ้
อืม
มันชนะก็ยอมรับว่า มันอยู่ในช่วงโมเมนต์นี้อยู่นะครับ
อืม
แต่ก็อย่าไปเผลอไผลกับชัยชนะเหล่านั้นเพราะมันอยู่ไม่คงทนหรอก
อืม
สุขมันก็แค่นั้นนะครับทุกข์มันก็แป๊บเดียว อยู่กับเราแป๊บเดียว
ให้ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น
ครับยอมรับทั้งสุขยอมรับทั้งทุกข์พอยอมรับมันได้หัดอยู่กับมัน
อืม
หัดเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันดีกว่า
อืม
ถ้าผมเป็นคนคนนั้นผมก็จะบอก มันไอ้คนนั้นว่ามึงคิดผิดอ่ะ
อืม
มึงไม่ยอมแพ้อ่ะ
อา
มึงไปวนเวียนไม่ยอมรับไปวนเวียนคิดอยู่แต่ว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร how why พอมีคำว่า
เออ
why มีคำว่า how มันก็วนนะฮะ
วนอยู่ตรงนั้นนะ
มันก็วนแทนที่มันจะโอเคเกิดขึ้นแล้ว
อืม
แล้วไงต่อก็เดินต่อ
เดินต่อ
ไม่มีรองเท้าใส่ตอนนี้ไม่มีรองเท้าไม่มีกางเกงเหลือแต่กางเกงในอยู่ก็เดินไปทางกางเกงใน
อืมอืม
ก็เดินซะ
อืม
เรียนรู้ ใส่สูทก็ถอดสูทออกไปซะมาปุ๊บปัจจุบันไม่มีสูทแล้วก็ควรจะเดินออกไปเลยใช้ชีวิตทั้งที่ไม่มีสูทก็ยอมรับให้คนอื่นเห็นไม่ต้องไปแคร์ไม่ต้องไปแคร์คนไม่ต้องไปแคร์ปากคนไม่ต้องไปแคร์สังคมมองว่าเราเป็นใคร
อืม อืม
จริงๆแล้วเราควรจะมองเห็นตัวเราเองมากกว่าว่าเราคือใคร เราไม่ต้องสนใจหรอกปากคนอื่นไม่สำคัญเท่ากับใจตัวเอง
ใช่ถูก ตอนนั้นมีความเป็นดาราที่มา
ใช่
ค้ำคอเราอยู่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ
ว่าอุ๊ยตายแล้วเดี๋ยวออกไปเดี๋ยวจะเป็นข่าวโน่นนี่นั่น
ใช่ครับ
หมูก็เลยเก็บตัว2ปีอยู่อย่างนั้นเออ
เก็บตัวจริงๆแล้วหนีตัวเอง
อ้าวหนีตัวเอง
ไปหนีเข้าใจว่าหนีคนอื่น หนีคนอื่นไม่ให้มาเห็นตัวเราไม่อยากให้ใครมาสงสารตัวเรา
แต่จริงๆคือ
หนีตัวเอง
หนีตัวเองเออ
หนีไม่พ้นหรอกครับ มันก็คือตัวเรา ตัวเราไม่ยอมรับ ผมว่ามันเป็นการคิดที่ผิดเป็น mindset ที่ผิด
อืม ผิดมาก ใช่ๆๆๆ
แล้วเราก็ได้เรียนรู้ว่าอ๋อนี่ไงชีวิตเป็นแบบนี้เองอ๋อเหรอความพ่ายแพ้เป็นอย่างนี้เองอ๋อเหรอโอเคเข้าใจละ แต่ มันได้สิ่งหนึ่ง คุณวิทยวัฒน์
อืม
มันได้สิ่งหนึ่งที่เอามาใช้ในช่วงของหลังเลย
อืม
ได้เรียนรู้ว่าความบาดเจ็บ สัตว์ที่บาดเจ็บ เป็นอย่างไร
โอ้โฮความเจ็บปวด
ความเจ็บปวด
เป็นยังไง อืม
คำว่า ร้องไห้เหมือนสัตว์ เป็นอย่างไร
หมูเป็นอย่างนั้นเลยเหรอ
มันเจ็บ
ใช่
มันเจ็บ มันเจ็บปวดมาก
อืม
แต่ หลังจากนั้นอีกสัก10 กว่าปีหลังจากนั้นเนี่ย มันถูกใช้ฮะ
อืม
ในงานแสดง
อืม
ในงานนักแสดงอาชีพนักแสดง
กลับมาเรื่องงานแสดงที่หมูหายไป2ปีในช่วงนั้นที่เกิดการหย่าร้างกับการแต่งงานครั้งแรกนั้นเป็นเพราะว่าหมูออกมาและคิดว่าเราแสดงไม่ได้แน่นอนเพราะว่าเรายังมีบาดแผลอยู่ในใจที่คอยวนเวียนอยู่ในหัวสมองของเรา inner ของเราเปลี่ยนก็เลยไม่รับการงานแสดงเลยเพราะว่าแสดงไม่ได้พูดง่ายๆอ้อเหรอ
ใช่ครับ แสดงไม่ได้ แสดงไม่ได้เลยฮะทำงานไม่ได้เลย
ทำงานไม่ได้เลย
มันสูญเสียความเชื่อมั่นสูญเสียความรู้สึกที่ดีที่มีให้แก่ตัวเองไปหมดเลย
อืม มันเป็นการแสดงอะหมูแบบ
ในเวลานั้นมันทำไม่ได้พี่วิทยวัฒน์
ยิ้ม เวลานั้น
แผลบางทีมันลึกนะครับแผลบางแผลมันก็ บางทีมันก็ไม่ใช่แผลถลอกบางทีมันก็เป็นแผลลึกเป็นแผล เป็นแผลที่เราคาดคะเนของผลในการรักษายาก
อืม
นะครับมันเป็นแผลใจ
นี่ฮะคนหน้าตาดีแบบนี้รูปหล่อแบบนี้ ก็สามารถที่จะเสียใจอันเนื่องมาจากความรักได้เหมือนกัน อย่าคิดว่าเอ้ยหล่อแล้วเลือกได้อย่าคิดว่าเนี่ยพระเอกอะ พระเอกก็ยังร้าวรานใจจากความรักที่ตัวเองเคยมีพระจนกว่าที่จะยอมรับความจริงมันได้ถึงลุกขึ้นยืนอยู่บนลำแข้งของตัวเองได้ใหม่อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พี่พูดถูกไหม
ถ้ามีคนมาถามว่า อะไรคือบทเรียนที่ดีที่สุดสำหรับชีวิต ผมจะบอกว่า ความล้มเหลวความพ่ายแพ้
ความรู้ เอาไว้แพ้
ในแต่ละครั้งของชีวิตนี่แหละ มันคือทุกครั้งที่เราล้มเหลวทุกครั้งที่เราพ่ายแพ้เนี่ยขอให้คิดเลยว่า ขอให้กลับมุมคิดเลยว่ามันเป็นรอยต่อไปสู่ เส้นทางใหม่ๆของชีวิต
ชัยชนะอืม
แต่ถ้าเราไม่ยอมรับมัน เราจมอยู่กับมัน เราโทษอยู่แต่สิ่งรอบตัว
อืม
นะครับ เราไม่พยายามที่จะหาตัวเองให้เจอ
อืม
นะครับ เรากังวลอยู่แต่ปากคำของคนอื่นเนี่ยผมคิดว่าเราจะไม่ได้รับบทเรียนที่ดีที่สุดตรงนั้น
ถูกต้อง พี่เพิ่งจะได้สัมภาษณ์คนคนหนึ่ง ที่เกิดมาตาดีและในที่สุดอายุประมาณ40กว่าตาบอด บอดสนิทเลยแล้วก็มีความรู้สึกอยากฆ่าตัวตายจนกระทั่งวันหนึ่งยอมรับกับความจริงว่าบัดนี้ฉันมองไม่เห็นแล้ว
ครับ
เมื่อก่อนนี้เห็นแล้วลุกขึ้นสู้ทุกวันนี้ชีวิตมีความสุขมาก
ครับ
เพียงเพราะยอมรับความจริง
ครับ
แบบนี้ฮะตรงกันเลยกับที่หมูพูดเนี่ยฮะ
ครับ
แล้วอะไรที่เยียวยาใจของหมูแล้วทำให้ลุกขึ้นกลับขึ้นมาแล้วก็ยืนโดดเด่นอยู่ได้แบบนี้อีกครั้งหนึ่ง
จังหวะชีวิตของคนเนี่ยเวลามีความ ไม่พอดีเกิดขึ้นในชีวิตเนี่ย ขอให้ใจเย็นๆกับมันสักหน่อยให้เวลากับตัวเองสักหน่อย
ให้เวลา
ให้เวลาทำงาน คำว่าให้เวลาทำงานเนี่ยมันจะเยียวยาทั้งใจเรา แล้วก็บางทีมันก็อาจจะเปิดให้เวลาเนี่ย มันมีคนเข้ามาในชีวิตเรา ทั้งเพื่อนทั้งคนรักฉะนั้นในช่วงเวลารอยต่อเหล่านี้ นะครับ2 ปีเต็มๆเนี่ยผมก็ใช้เวลาทดสอบตัวเองว่าเฮ้ย เราใช้ชีวิต สุดแบบสุดขั้วไปเลย จากคนที่ ไม่กินไม่เที่ยว
นี่
ครับลองดู
เล ย
แต่ก็หลอกตัวเองอะฮะเพราะว่าข้างในเรามันยังไม่ใช่
ก็ มันไม่ใช่
แล้วก็ในที่สุดแล้วมันก็เป็นการทำร้ายกันและกัน
อื
ทำร้ายเขาด้วยทำร้ายเราด้วย
ม อื
นะครับ
ม
เพราะอย่างนั้นก็อยู่ในมุมสงบแล้วก็รอเวลาคือมันไม่ใช่ความสุขในที่แท้จริง
อ่า มันจะเป็น
สีสัน
เกมชีวิตสีสันชีวิตที่ผ่านพ้นไปในเวลาอันรวดเร็วเท่านั้นเองอือฮึ
ใช่ครับใช่ครับใช่
แล้วในที่สุดหมูก็เจอรักจริงใช่ไหม
รักจริงแฝงตัวมาในเรื่องของการที่ไม่รู้อะไรสักอย่างหนึ่ง
<chuckles> เหรอ
ครับไม่รู้เลยไม่
อะไรอ่ะ
คือไปในรายการของช่อง3อะฮะ
อืม
แล้วช่อง3ก็ให้เราไปเป็นพิธีกรในรายการหนึ่งแล้วมี พวกกลุ่ม Miss Thailand World เนี่ยเขามา
เป็นแขก
แขกรับเชิญ
เออ
นะครับมาเป็นแขกรับเชิญพอทำรายการเสร็จถ่ายทำรายการกันเสร็จปุ๊บ เขาก็ชวนว่าวันนี้มีปาร์ตี้งานวันเกิด ของสตาฟของใครสักคนหนึ่งในกลุ่ม Miss Thailand World นะครับ ไปกันไหม
อืม
ทั้งทีมงานแล้วก็ทั้งกลุ่ม Miss Thailand World ทั้งตากล้องทั้งอะไรเนี่ยก็จะไปกัน
อืม
เราก็ใจเรายังไม่ไปอะใจเรายังเจ็บอยู่ใจเรายังรู้สึกว่า มันยังตรมอยู่สักประมาณปีกว่าๆแล้วนะครับเราก็ยังตรมอยู่เราก็ยังไม่อยากไป
อืม ไม่อยากสนุก
ไม่อยากสนุกฮะก็ตอบไปว่าไม่ไปอะเราไม่ไปดีกว่า
อืม
ตอนนี้พอเราไม่ไป เราก็ขับรถกลับบ้าน รถมันติดมันก็ไปไม่ได้
อืม
โอ้ยทำไงดีวะรถมันติดกว่าจะถึงบ้านก็ดึกก็เลยเปลี่ยนใจ
อืม
ไปงานดีกว่า
เอออะไป
เอาไปงานแล้วกัน
ไหนๆก็รถติดอยู่ตรงนี้แล้ว
ไปงานเลย ก็เลย ไปนั่งใกล้ๆกัน นั่งใกล้
กับ กับใคร
กับเขาแหละ
<laughs> เออ
กับเขาคนนี้แหละ
เออโอเค
นะฮะนั่งใกล้ๆกันร้องเพลงไปมาก็ร้องเพลงกันไปร้องเพลงกันมาเอ๊ะ
อืม
ร้องเพลงคู่ก็ทำความรู้จัก
อ่า
ในแง่ของพื้นฐานรู้จักกันก็แต่ก็ยังไม่ได้รู้สึกอะไรมากมายนะครับก็คิดว่า
อืม
ก็แค่นะวัยก็ห่างกันน้องเป็นน้องหลายปีเสร็จแล้วก็กลับบ้าน หลังจากนั้นก็มีการคุยกันสัก 2-3 ครั้งนะครับคุยกันนัดทานข้าวนัดเจอกันนัดดูหนัง ตอนช่วงนั้นเป็นช่วงรอยต่อว่าผมเนี่ย ไม่มีข่าวว่าหย่าร้าง
อ๋อโอ้ยังเก็บข่าวได้อย่างดีปีกว่ามาแล้วก็ยัง
ผม คือ
มีแต่ gossip ใช่ไหม
มีข่าวที่ไม่เป็นข่าวก็สิบ
อืม
จริงหรือไม่จริงผมก็ไม่ได้ออกมาเคลียร์ไม่พูดไม่อะไรทั้งสิ้น
ไม่มีใครรู้ อืม
ยังอาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้นอยู่นะครับก็เลยทำให้ผู้หญิงคนนี้เนี่ย
อืม อืม
คิดว่ามันจะจริงเหรอวะคือผมก็พูดเรื่องจริงว่าผมหย่า แล้วผมสถานะผมปลอดนะ
อืม
สามารถที่จะเริ่มต้นสานสัมพันธ์กับใครได้คบเป็นแฟนได้อะไรอย่างเงี้ยเขาคงไม่เชื่อ
อืม
ในสิ่งที่ผมพูดในปัจจุบันแต่พอกลับไปบ้านแล้วคงเริ่มไม่เชื่อ
<chuckles> เออ
ว่าวนไปเว่นเวอร์ไปเว่นเวอร์มาก็เลยกลายเป็นแบบว่าใช้ระยะเวลาอยู่ช่วงหนึ่งฮะมีอยู่ครั้งหนึ่งมั้ง
เออ อืม
เขาโทรมาที่บ้าน เป็นจังหวะที่ อดีตของผมเนี่ยกลับมาเก็บของที่บ้านเก็บเขาทยอยเก็บไงฮะ
เฮ้ย
ผมก็รับโทรศัพท์ในขณะนั้น
อ๋อ
เขาก็อยู่ข้างบน
อ๋อ
ผมก็เลยพูดไม่ถนัดเลย คุณเรียกว่าเข้าใจใช่ไหม
<chuckles> เข้าใจเข้าใจ
มันจะพูดไม่ถนัดหรอก
เออ
เราก็บอกเดี๋ยวคงโทรคุยกันสะดวกเลยเพราะว่าตอนนี้เขาอยู่ที่บ้านเขา เขาอยู่ข้างบน
อุ้ย
นะก็พูดตรงๆเราก็เดี๋ยวค่อยคุยกันนะเขาโทรศัพท์มาจากตู้สาธารณะ
เออเออ เออ
ผมไม่มีมือถือเขาเล่าให้ฟังภายหลังว่าเขาวางหูเสร็จปุ๊บเขาก็เดินไปเลย เราก็ไม่มีโทรกลับมาหาผมอีกเลยแล้วผมก็ไม่สามารถติดต่อเขาได้แล้ว ผ่านไปอีกเกือบปีอะฮะ
อืม
จนกระทั่งถึงวันที่สักวันที่5 กุมภาพันธ์ 2535
นี่จำแม่นเลย
งานเป็นงานนางงามผมก็ไปร่วมงานเธอก็กลับมาจากประกวดมิสฮ่องกง
เออ อืม
นะครับ มาร่วมงานด้วยมาเจอกัน ตอนนี้ละก็เป็นช่วงของการเปิดใจคุยกัน
อ่า
แล้วก็เริ่มเปิดแล้วก็เล่าให้ฟัง ว่าความจริงนั้นในชีวิตคืออะไร
อืม
เริ่มเล่าให้ฟังก็เริ่มเชื่อใจผม
อืม
ก็เริ่ม รู้จักกันเริ่มทำความรู้จัก
สานสัมพันธ์
หลังฮะก็บอกได้เลยว่า อะไรที่ทำให้ลุกขึ้นมาได้อะไรที่ทำให้ยืนได้น่าจะเป็นเพราะเธอ เป็น passion ของผมเป็นแรงบันดาลใจเป็นสิ่งที่ทำให้ ผมรู้สึกว่าถ้าผมอยากจะมีครอบครัว ผมอยากสร้างครอบครัวกับเธอ
อืม
อยากสร้างครอบครัวแล้วก็อยากสร้างครอบครัวที่ดีที่สุดให้กับเธอ
อืม
มีเธออยู่ด้วยในนั้นแล้วมันก็เดินทางมาถึงด้วย
ดูสิ ความรักที่แตกสลายรักษาได้ด้วยความรักเช่นเดียวกันลูกกี่คนแล้วนะฮะก็
ลูก 2 คน
สองคนนะครับ
ครับผม
พูดถึงเรื่องการทำงานตรงนี้หน่อยหนึ่งดีกว่าว่าจริงๆแล้วฟังแล้วเรา งงมากเวลาเราไปดูหนังโดยมากก็ไม่ค่อยได้ไปดูหนังที่พากย์ เสียงภาษาไทยสักเท่าไหร่
ครับ
โดยเฉพาะแฮร์รี่พอตเตอร์ไม่เคยรู้ไม่เคยเข้าไปดูพากย์เสียงภาษาไทยเลยเราไปฟังซาวด์แทร็กซะส่วนใหญ่แล้วก็อ่านซับไตเติลเอา
ครับ
หมูพากย์เป็นวอลเดอมอร์เหรอฮะ
ใช่ครับ
เสียงพระเอกนี่พากย์เป็นวอลเดอมอร์ก็ไม่ใช่พระเอกอะถูกป่ะคือตัวร้ายเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ร้ายมากร้ายมากแต่ก่อนหน้านั้นนะก็มีการพากย์แล้วนะครับมีการพากย์หนังซูเปอร์แมนนะครับเป็นผู้ร้ายเป็นเล็กซ์ลูเทอร์แฟนตาสติกโฟร์นะครับแล้วก็พากย์แอนิเมชันของ Warner ส่วนใหญ่ผมจะพากย์ให้
เออ อืม ดิส เออ
Warner หลายเรื่องนะครับ
อืม
ฉะนั้นวันหนึ่งโอกาสในการทำงานในแง่ของการพากย์เสียงก็มาถึงตรงที่บริษัท Warner นะครับก็ติดต่อมาผ่านคุณเฮนรี่ทราน
อืม อืม
ก็บอกว่ามีหนังอยู่เรื่องนึงนะกำลังจะเปิดตอนอีกสัก3 เดือนข้างหน้า
อืม
ก็ ลองมา cast เสียงดู ต้อง cast เสียงครับ
อืม
เขาบอกว่าไป cast เสียงวอลเดอมอร์
อืม
ก็ไม่รู้หรอกครับว่าเราต้องทำเสียงไหนอย่างไร
อืม
นะครับสิ่งที่รู้ก็คือว่าต้องไปดูที่หน้างาน
<chuckles> อีกแล้ว
ต้องไปดูที่หน้างาน
เออ
ว่าหน้างานเป็นอย่างไรเขาก็เปิดดูก็ตรงนั้นเลยครับหน้างานดูมอนิเตอร์เลย
อืมในห้องบันทึกเสียง
นะครับ ในห้องบันทึกเสียงฟังแล้วก็เฮ้ย อะไรวะเนี่ยเพราะว่าเรารู้ว่าคนนี้เล่นโดยลาฟไฟ
อืม
เป็นนักแสดงชาวมีเชื้อสายเยอรมันเราก็ชอบนักแสดงคนนี้อยู่แล้วแต่พอเข้ามาเล่นลอร์ดวอลเดอมอร์เนี่ยใช้เทคนิคของฮอลลีวูดตกแต่งเสียงมา
อืม อ๋อ
เนี่ยในภาพก็จะปรากฏให้เห็นว่าวอลเดอมอร์มันปากมันเล็กนิดเดียวเองนะครับเพราะฉะนั้นเสียงมันก็จะทั้งพร่าทั้งแหบทั้งลึก
อืม เออ
อะไรอย่างนี้ฮะประมาณเนี้ย
ลองไปฟังดูนะฮะนี่คือเสียงของพระเอกที่พากย์ให้เป็นผู้ร้ายในแฮร์รี่พอตเตอร์
อ๋อ
เชิญครับ
เจ้ามีแสงในตาเจ้า <laughs> แฮร์รี่ หางหนอน ระวัง ข้าเห็นความตาย
<laughs> แค่นี้ก็ดูโหดร้ายแล้วนะฮะคือดุร้ายมาก
จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะถ้าจะได้ดูลึกๆจริงๆแล้วเนี่ยต้องตามไปดูในแฮร์รี่พอตเตอร์อันนี้ต้องอยู่ในตั้งแต่ภาค5สนุกมากเลย
สนุกมาก
สนุกมากท้าทาย
และแสบคอมากด้วย
ก็ประมาณหนึ่งเลยครับเพราะว่ามัน
<laughs>
ผมต้องใช้เสียงของเขาเป็นหลักไงฮะ
อืม
ใช้เสียงของตัวละครตัวนั้นเป็นหลักเราไม่อยากทำเสียง ที่เป็นตัวเองออกไป ใช่ไหมฮะเราก็ไม่อยากให้เสียงนักแสดงผมอยากให้เสียงนักแสดงเป็นเสียงของคนคนนั้นโดยที่ความสำเร็จของเราก็คือว่าเป็นเสียงที่
อ่า
พากย์ออกไปแล้วเนี่ยคนดูไม่ควรจำได้
อ่าถูกถูกจะต้องเชื่อว่าเป็นเสียงของตัวนั้น
ใช่ครับให้คนดูลืมไป
เออ
คนดูจะต้องไม่มามโนว่าเป็นตัวเรานะครับให้คนดูรู้ว่าเป็นตัวละครตัวนั้นตามไปตลอดอันนี้เป็นฉากที่อยู่ในงานเลี้ยงปาร์ตี้กันนะของฟาทาเลจิน่านะครับก็เล่นสดๆแล้วก็นึก
อืม อืม อืม
dialogue สดๆก็พากย์กันไปแต่ถ้าจะดูแบบเป็น inner จริงๆต้องไปดูในแฮร์รี่พอตเตอร์ภาค5ภาค6ภาค7.1.2 พวกนี้ฮะผมก็จะอยู่ในเส้นเรื่องพวกนี้หมดเลย
เสียงเป็นเสียงของคุณหมู ดิลกหมดเลยนะฮะ
ใช่ครับก็
เอ่อ
สนุกดีหมด
สนุกสนาน ทดลองสักหน่อยได้ไหมว่าไปฟังสดๆว่าโวลเดอมอร์ถ้าเกิดว่านั่งดูอยู่ตรงนี้เนี่ยเสียงมันจะเป็นยังไงจะบทอะไรก็ได้สั้นๆสักประโยคสองประโยค
แฮร์รี่ เจ้าไม่มีทางหนีอีกแล้ว วันนี้คือวันตายของเจ้า แฮร์รี่ ข้าเห็นแสงในตาเจ้า <laughs> แฮร์รี่พอตเตอร์ เด็กชายผู้รอ ประมาณนี้
<laughs> โอเค โอ้โห ถ้าเราบอกว่านี่คือเสียงสองเสียงสามเนี่ยผมมีความรู้สึกว่านี่คือเสียงเจ็ดนะฮะ <laughs> เออ
ก็
สามารถนี่เนี่ยครับคือ
อาจจะไม่ใช่เสียงที่ต้องใช้ ในนั้นก็ได้ฮะเสียงเนี้ย
อืม
เพราะว่าจะต้องดูเสียงของในเอียเนี่ยในหูฟังเนี่ยเป็นหลักเลยใน
แค่นี้ก็ได้เห็นความอำมหิตแล้วครับ
ครับ
<laughs> รู้สึกได้เออเนี่ยฮะ
เป็นการตั้งเสียง
การแสดงเนี่ย สำคัญที่เสียงด้วยนะครับว่าการ
ครับ
เปล่งออกไปเนี่ยเขาบอกว่าเสียงเนี่ยจะส่งอารมณ์ได้ดีกว่าสีหน้า
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นนักแสดง ในระดับไหนก็ตามเป็นหลายอย่างเลยเนาะ เป็นทั้งนักแสดง เป็นทั้งผู้ใช้เสียงพากย์แล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์โดยเฉพาะเป็นพรีเซนเตอร์เรื่องของผลิตภัณฑ์ผิวหนังเนี่ยเราต้องดูแลตัวเองยังไง
ที่รับเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยนะครับ
อืม
เกณฑ์ง่ายๆคือคุณภาพสินค้า
อืม
ต้องมาเป็นอันดับหนึ่งเลย ต้องมาก่อนต้อง
อา
test ก่อน เอาง่ายๆถ้าอยากเป็นวิตามินเนี่ย ผมต้องกินเลย
กินจริงเลย
กินจริงและเจาะเลือดเลย
อืม อัยยะ
เจาะเลือดพิสูจน์เลยก่อนที่จะรับใดๆนะครับฉะนั้นถ้าหากว่าเป็นของไตรจีน่าเนี่ยผมก็ต้องทดสอบในการใช้จริง
อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นการันตีได้เลยว่าคุณภาพสินค้าเนี่ยต้องมาก่อนคุณวิทยวัฒน์หรือว่าคุณผู้ชมจะสังเกตได้ว่าผมเนี่ยจะไม่ค่อยได้รับเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าตัวไหนจะมีอยู่ไม่กี่ตัว
อืม
นะครับแต่ในตอนนี้จะมีตัวเนี้ยผมเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับไตรจีน่ามาประมาณ4 ปีละนะครับต้องบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่บอกไปเนี่ยก็ไม่เสียหน้าเราทำงานอยู่หน้าจอทีวีมา40
โอ้
กว่าปีพูดไปแล้วเนี่ยตัวเองก็ต้องเคารพตัวเอง
ใช่ถูก
นะครับเคารพในสิ่งที่พูดนะครับฉะนั้นมันเชื่อถือได้อย่างวันนี้ที่มาเนี่ยก็มีโปรดีๆมาฝากด้วย
อุ๊ยขอบคุณเลยอือฮึ
มีโปรโมชั่นเฉพาะตีสิบเลยนะครับ
อืม ขอบคุณมากมีอะไรครับ
เราโทรมาเลยนะครับที่1577หรือว่าแหละไตรจีน่านะครับโทรมาเลยนะครับตอนนี้1577หรือว่าแหละไตรจีน่าเราเปิดให้200สายวันนี้คุณผู้ชมได้แบบนี้ ได้เซรั่มไตรจีน่า2กระปุกใหญ่ได้เซรั่มขนาดพกพา3และยังได้โลชั่นน้ำหอมบำรุงผิวไปอีก1 นะครับอันนี้มูลค่า
ครับ
1,000 บาทแล้ว
เฉพาะโลชั่น
ใช่ครับนะครับรวมแล้วเนี่ยทั้งหมดปกติแล้วเนี่ยเซตนี้เนี่ยราคาเต็ม 9,800 บาทแต่ว่าซื้อวันนี้จองวันนี้จ่ายเพียง 2,990 บาทเท่านั้นเอง
2,990 บาท
เท่านั้นเองนะครับ
จากเกือบหมื่นเนี่ยนะ
ใช่ครับใช้ได้นานถึง 3-4 เดือนนะครับสำหรับเซตนี้เฉลี่ยมาให้แล้ววันหนึ่งประมาณ30 บาท
เท่านั้นเอง
เช้า15 บาทเย็น15 บาทเพราะฉะนั้นโปรโมชั่นในเฉพาะ ตีสิบเท่านั้น
ขอบคุณครับอีกทีครับได้กี่ชิ้นนะครับ
1577นะครับหรือและไตรจีน่านะครับไตรจีน่า2กระปุกใหญ่3ขนาดพกพานะครับโลชั่นน้ำหอมบำรุงผิว6ชิ้นปกติ
อืม
9,800 บาทแต่วันนี้จ่ายเพียง 2,990 บาทเท่านั้นเองนะครับโทรมาเลยนะครับตอนนี้1577หรือว่าไลน์ไตรจีน่านะครับ200สายนะครับ ย้ำว่าใช้ได้นาน 3-4 เดือนเลยสบายๆดูแลผิวหน้านะครับผมก็ใช้ไตรจีน่าต่อเนื่องมาแบบนี้
3-4 เดือนตกวันละ30 บาท ชัดเจน
ผลลัพธ์ก็เลยออกมาเป็นแบบนี้
ชัดเจนผิวเนียนมากรูปหล่อเหมือนเดิมไม่ว่าอายุจะเนาะ <laughs> อายุ
ครับ อายุเยอะแล้วครับ อายุเยอะแล้ว
ครับก็นะฮะสามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้นะฮะ6ชิ้นจากราคาเกือบหมื่นนะฮะไม่ถึง 3,000 บาท200สายเท่านั้นเองรีบๆเลย นี่คือสินค้าพรีเมียมอย่างแท้จริงครับขอบคุณมากครับคุณหมู ดิลก ทองวัฒนาครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel 2020 Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ